ค่ะวันนี้ก็อยู่ช่องก็ไปดีค่ะนะวันนี้ก็จะมารีวิวขนมอันนี้นะ อันนี้นี่ก็จะแบบ เออมันจะขึ้นอีกแบบนึงอะแต่ว่ามันขึ้นแบบนี้นะคะมันเป็นรสพีชก็อย่างที่เรารู้กันว่าเรากินมาตั้งแต่เด็กนะมันคือหมากฝรั่งนี่นะคะ คือหมากฝรั่งนะคะ นี่คือหมากฝรั่งเนาะ ดูอีเบร เห็นไหม แกะแป๊บเดียวก็หกแล้ว อ่ะเราจะกินสามเม็ดนะ เราอยากเป่าลูกโป่งมากแต่เราเป่าไม่เป็นนี่นะฮะ นี่นะ โอ้โห หล่นพื้น นี่นะฮะ นี่สามเม็ดจริง อืม อร่อย แล้วก็ตอนเด็กๆเราเคยชอบถอดอันนี้ออกมาเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็จะแบบด้านในถึงน้ำแล้วก็ เปิดฝาครับ อืม ไปหยกกินเลยอย่างเงี้ย จริงนะ เคยเอาไปเล่นแล้ว มาเฮา ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเรามีหมาแล้วจะพาไปไปขอสต็อปก่อน มันก็ไม่ยอมมาอีกตามเคย กุชิ ใช่ชื่อกุชิ อยากให้อะต้องเคี้ยวหมากฝรั่งอย่างเงี้ย อุ้ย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 น้ำหกน้ำหก ก็เดี๋ยวเราเช็ดแป๊บนึง เช็ดเสร็จแล้วทุกคน อร่อยมาก เราจะคาย แค่นี้แหละ ก็อย่าลืมติดตามช่องก็ไปเดี๋ยวครับนะคะ